สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อาเธอร์อยู่ที่สยามนะคะ วันนี้นัดเยโอริโอออกมาที่นี่ เพราะว่าเราจะมาทำภารกิจบางอย่าง ก็คือการหา destiny ให้กับเยโอริโอ เพราะว่าเยโอริโอมันเหงามานานแล้วเธอ มันอาจต้องการหารักแท้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันนี้โอริโอจะเจอ destiny ของนางกี่คน อ่าทุกคนดูนะคะ เขายืนมีพิรุธสุดๆอุ๊ย
ฉันกำลังทักไปหาเลยบอกว่าเนี่ยฉันรออยู่ตรงทางเชื่อม
เธอจะพาฉันไปทำอะไรคะ
ฉันหิวข้าวฉันจะพาก่อนอื่นที่เราจะไปกินข้าวเราจะไปด่าเพื่อนรักของเราก่อน
ได้ พอทุกครั้งก่อนกินเราต้องด่า
ถูกต้อง
ไปเลยค่ะ
ตามมาหรอ
เริ่มล้อ
ลิ้นเป็นไรอ่ะ
ชีกำลังทำงานอยู่ทุกคน เราจะ
เธอแล้วมันจะดีเหรอที่เราจะเข้าไปป่วนอ่ะ
อุ๊ย นับเงินเยอะมาก
เราเดินเข้าไป
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วร้านเนี้ยอร่อย
เออ มาทักทายเธอเฉยๆ
เราก็กลับแล้วเนี่ย
ได้ไหม <laughs> สำหรับใครก็ตามนะคะ
ชื่อเขินอ่ะ
ที่อยากมาสยามนะคะ สามารถมาทักทายชีได้นะคะ
อ่า
ชื่อคุณทอฟฟี
ใช่่
เออ ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังเดินหาร้านอาหารนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าการที่ไม่ได้เข้าเมืองนานก็คือคนเยอะสุด
เอ๊ะแล้วเราต้องเซ็นเซอร์ไหมวะเราจะถ่ายเร็วๆเราจะถ่ายให้เร็วๆแล้วกันจะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์เธอตอนนี้คนเยอะมากคือแบบฉันงงทุกคนคงแบบอยากปลดปล่อยขั้นสุดอะเนาะ
ๆก็เห็นเธอแบบเร็วๆเห็นเร็วๆใช่ เหมือนกับฉันที่อยากจะปลดปล่อยขั้นสุด <laughs> จะทานอะไรดีคะคุณโอริโอ
ฉันอยากทานในส่วนของอาหารที่แบบว่าราคาไม่แพงอ่ะเธอ
และดีใช่ไหม
และดี
ฉันแนะนำร้านนี้เลยโอริโอ
เรากำลังพูดเหมือนเรากำลังจะเข้าสปอนเซอร์ยังไงไม่รู้แต่เราไม่มีนะคะทุกคน
ดูดีค่ะ <laughs> แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อร้านนะ เป็นเนื้อเพลงมันดูดีที่สุดเลยเว้ยแก
ดูดี เอาแต่ในหัวกูคือดูดีดูดีดูดี
ดูดีดูดีดูดีเมื่อกี้เป็นกิ้งกือตอนนี้เป็นมังกร ว้าว you were born to be mine.
วันนี้จริงๆแล้วเป้าหมาย purpose หลักที่เราที่ฉันชวนเธอมาสยามก็เพราะว่าฉันน่ะอยากจะหารักแท้ให้กับเธอ
อีกแล้วเหรอ เธอแล้วคนเยอะมากเลยนะฉันจะบอกว่าการที่ไม่ได้มาการที่ไม่ได้มาในเมืองแล้วแบบคนเยอะขนาดเนี้ยมันหลายปีแล้วนะแล้วพอเรามาเจอแบบแปลกใหม่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยมาก
เออ กระชุ่มกระชวย พอเราได้มาเจออะไรที่แบบสดใส ร่าเริงเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยชีวิตเรามีค่า
เธอแต่คือสดใสอะแต่คือเขาเดินหน้าอย่างเงี้ยเธอบอกร่าเริงเขาเดินอย่างเงี้ยของดิฉันเองครับ
ดีสุดๆอันนี้ของอาเธอร์นะคะทุกคน น่ารับประทานขั้นสุด
จริง
ฉันชอบที่เขามีกากหมูใหญ่ๆแผ่นนี้
เธอเธอเกี๊ยว
อ่ะเหรอ <laughs> มันถึงเป็นทรงนี้ได้อ่ะเลิศมากสมกับชื่อของมันก็คือคำว่าดูดี ที่สุดเลยเว้ยแก
ที่สุดเลยเว้ยแก่ ทุกอย่างจะต้องเป็นไม้จัตวาทั้งหมด
เป็นแบบตัว เป็นไงคะโอริโอ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอิ่มแล้วนะคะกับเอ่อของคาวเนาะแล้วปกติแล้วเราทานคาวเราก็ต้องทานหวานอยู่แล้วถูกไหม
ซึ่งเธอกำลังจะพาเราไปที่ไหนคะคุณโอริโอ
ฉันอยากกินชานมไข่มุกของบราวน์เธอมันเป็น my favorite
อ่า
เธอเมื่อกี้ฉันบอกว่าเมื่อกี้มีอยู่คนหนึ่งเว้ยคือฉันเจอแล้วฉันรู้สึกว่าเขาแบบ เหมือนเป็นเนื้อคู่ฉันเลยเขาหล่อมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ แต่จริงๆแล้วเวลาที่เรามาสยามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น feel แบบว่า เราก็หวังที่จะเจอ Destiny
จริ งแต่เป็น Destiny Child นะคะ Can you keep up baby boy look like that ฉันก็แค่รู้สึกว่า ฉันแบบอยากอร่อย
พูดถึงผู้ชาย
ใช่
มึงต้องพูดว่าชานมไข่มุกค่ะ
ใส่นมไข่มุก
โอเค
ไม่ทานแล้วค่ะ อุ๊ยอร่อยจริงอีดอกร้านปิด ทำไมกูจะมาแต่ละทีร้านมันปิดอะอีดอกงงเธอฉันเมื่อกี้ร้านบาร์ปิดฉันไม่ลงเอ่ยที่ เอ ที เอ็ม แล้วกัน
ไหนทุกคนคะร้าน เอ ที เอ็ม ดูน่าใสมากเลยอ่ะ
มึงมึงมึง
เอาไม่เดี๋ยวไม่ใช่
คนละร้านค่ะ สวัสดีครับเอา milk tea number one หวานเจ็ดห้าครับ ครับ
มีคนหน้าเสียแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปอ่านหนังสือกันที่ศูนย์หนังสือจุฬาไหมล่ะเธอ
จริงฉันอยากจะอ่านฉันอยากหาความรู้เพิ่มเติมอะเธอ
ถ้างั้นตอนนี้ระหว่างรอเธอโพสต์ตรงนี้ก่อนเร็ว ตรงเสาเหรอฉันหมายถึงตรงนู้น
เอาเหรอ ฉันคิดว่าฉันเป็นลิซ่าไง Bring me along นะนะคือในงานนะจ๊ะ
เอามา
Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming, gonna for my man. Gonna catch a case, gonna be my hand. Bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks.
อย่าเพิ่งหันนะดีมาก อุ้ยดีดอก
กระเทยอย่าหันเท่ากับหัน
อื
บอกเลยว่า
ม
อยากอร่อย
อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะคะว่าการมาสยามเนี่ยหลายๆครั้งเนาะเวลาเรามาเราก็จะรู้สึกว่าเออ destiny มันอยู่ที่นี่แน่ๆ
มันอยู่ทุกที่เธอ
อ้าวเหรอ โอเคค่ะแล้วร้านแรกที่คุณโอริโอจะพาไปชมในวันนี้นะคะ
Closet จะซื้อ Closet
ค่ะทุกคน
ค่ะก็สักครู่นี้นะคะแล้วก็ไปดู Closet กันมาเรียบร้อยแบรนด์ Closet นะคะ
แต่ไม่มีภาพให้ดูหรอกนะคะเพราะว่าเรากลัวแบบว่าเขาหาว่าถ่ายในร้าน
จริงแล้วเราก็ไปเดินดูร้าน Something Boudoir มานะคะซึ่งร้านนี้ปิดไปตั้งแต่สิบปีที่แล้วด้วยซ้ำ แต่จำชื่อพอพี่สาวเล่าให้ฟังว่าเออแบรนด์นี้มันเออ
ร้านเนี้ยสวยนะของดี
ก็เลยจำของเขามา
อีน่ะซึ่ง ซึ่งตัวเองอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาร้านหรืออะไรเป็นยังไงเพราะปิดตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่ เธอก่อนที่เราจะไปอ่ะ
and Friends ทำไมคะ
หุ่นแซ่บมากอ่ะ
หุ่นแล้วเป็นหุ่นจริงๆอ่ะไม่ใช่คนนะอีดอก
แล้วเป็นหุ่นแบบหุ่นจริงๆมองอะไร ชอบก็จีบดิ
ใครมองมึง
ไม่มี
ใครมองมึง
อันนี้อันนี้ซ้อมซ้อม
ตกใจแล้วกูเลิกลากเรานะอีดอกกู ใครมองมึงวะ
I'm so curious about your boy, wanna keep it cool, but I know every time you stolen my heart, oh yeah. Never let it go, oh oh, no, never let it go, oh oh. To my heart, oh yeah. I got all the feels for sure, yeah. I got all the feels for you. Boy, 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 I know, I know I get the feels.
อุ๊ยข้างล่างคือแคทวอล์กชัดๆ
อุ๊ยเธอเป็น
เพราะมันไม่มีคนเลยอุ๊ย
feel เหมือนไอ้นี่เลย Squid Game อะสีเหมือน Squid Game เลยไหม จำไว้นะคะทุกคนเวลานั่งเรียนในห้องเรียนอะต้องนั่งหลังห้องเข้าใจไหมคะ
เหตุผลคืออะไรคะ
มาค่ะ
มันตอบใครวะอีดอก ทุกคนคะคือสีสันมันสดสวยมากๆ
จะสดใสก็สดใสจะสุดสวยก็สุดสวย ทุกคนต้องทำตามโอริโอนะคะการนั่งเรียงหลังห้องเนี่ยเป็นอะไรที่ work มากนะคะเพราะเราสามารถแอบกินขนมก็ได้นะคะแอบเล่นโทรศัพท์ก็ได้
แล้วเราก็เชื่อว่าผู้ชมส่วนใหญ่ในช่องของคุณเก้งเนี่ยก็เป็นเด็กๆทั้งนั้น
อ่า ก็เป็นคนแบบนั้นเลย <laughs> ไม่มีหรอกที่พวกหล่อนเนี่ยจะมานั่งหน้าสุดแล้วก็แบบว่าคุณครูคะหนูอยากตอบไม่มีหรอก
เฉลยมี
เชื่อเฉลยเต็มเลยอีกทุกคนที่ตามมาเป็นเด็กแถวเด็กหน้าห้องหมดเลย
ร้อยละเก้าสิบเก้าอีดอก
เด็กก็ขอโทษด้วยนะคะที่สอนอะไรผิดๆถ้าเกิดว่าเป็นคุณเก้งอาเธอร์นะคะนั่งเรียนหลังห้องเธอจะทำตัวยังไงคะ
ฉันก็จะเปิดออกมาแล้วฉันก็จะบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะ
เอ้า
หนูขอเปลี่ยนท่านั่งได้ไหมคะ
ถ้ากูเป็นอาจารย์กูบอกโอ้โหมึงทำขนาดนี้แล้วมึงทำไปเถอะค่ะไม่ต้องขอ
เคยปะเคยตอนตอนเธอเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็แบบเดือดเดือดด่าแบบเข้ามาในห้องสายแล้วก็เจอคนเยอะมากเลยอะเธอก็เลยสะพายกระเป๋าเข้ามาสมมติสะพายกระเป๋าเข้ามาแล้วมันใหญ่มาก แล้วเธอก็เขินอะเธอก็เลยนั่งลงไปทั้งกระเป๋าเลยอีดอก แล้วเธอก็ปิดอันนี้ไม่ได้เพราะกระเป๋าเธอบังอยู่ด้านหลังเข้าใจปะเธอก็
มึงมึงเนิร์ดมาก
เธอก็เลยต้องลุกก่อนแล้วก็ถอดออกแล้วค่อยแล้วค่อยว่าแล้วก็เออแล้วค่อยนั่งลงไป
อ่า
อ่า ค่อยรู้สึกตื่นเต้นน้อยลงหน่อยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เรายังคงเดินต่อไปแล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าร้านไหนสักร้านเพราะเรารู้สึกว่าการช้อปปิ้งในวันนี้มันไม่ได้เหมาะสมกับพวกเราสักเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าเราแค่มาเดินก็คือมาเดินจริงๆสมมติเขาบอกมาเดินสยามก็เดินจริงๆเดินไม่หยุดเลยยังไม่หยุดเดินเลยเดินอยู่นั่นแหละ
ยังไม่ได้นั่งเลยอีดอกเลยใช่ไหม ทุกคนคะแล้วก็บอกเลยว่าการที่ภารกิจของเราเนาะที่เราแบบว่าต้องการตามหา Destiny ให้กับเยโอริโอที่อาเธอร์บอกตั้งแต่ตอนเปิดเนี่ยคิดว่าคงจะจบแค่นี้
ใช่อาจจะจบลงแค่นี้ก่อนทุกคนเดี๋ยว อี พี หน้ามาใหม่ไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยดูกันแต่ก็จะไปเดินอย่างเงี้ยแหละอาจจะไปเดินสวนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เป็น
เออ นั่นแหละค่ะทุกคนก็อยากจะฝากข้อคิดไว้สักอย่างหนึ่งเนาะว่าแบบ Destiny เนี่ย มันไม่ได้หากันได้ในวันเดียว
หรอสองวันเองเหรอ
ฮะ ทำไมเดี๋ยวไม่มองกล้องอะ
ฉันเจอแล้วไง
Destiny เหรอ
Destiny ของฉัน
หรือว่า
Beyonce เอ ความรักเกิดขึ้นได้ทุกวันค่ะ ไม่จำกัดสถานที่ไม่จำกัดเวลา
และไม่จำกัดจำนวน เอา
เอา ได้เลยได้มาก
ขอบคุณค่ะ ถ้างั้นวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะทุกคน
ได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเหมือนเดิมนะคะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
แล้วเธอสิ
เพลงดีจังเลย
เธอเพลงดีมันดีมากเลยอะ
โอ้โหโอ้โหอีดอกแล้วคนอย่างเยอะ โอริโอ
แล้วคนเยอะมาก
แล้วตัวกันเดินเฮ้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 
แล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเธอ
เฮ้ อายเขาอ่ะ เธอทำให้พวกเราดูดีเอา
แหมอาเธอร์ทำไมเธอไปบอกเธออายเขาไหนฉันขอดูเธอมั่งสิ
แล้วเดี๋ยวอีดอก แล้วเดี๋ยวเดินตอนแรกอ่ะ
อันนี้อันนี้คือการแก้เขินอันนี้การแก้เขิน
ตอนแรกเอวแค่ไหนอีดอกสักพักนึงคืออีดอก